สวัสดีค่ะ หมอเต้นะคะ แพทย์หญิง Usanee จุลวุฒินันท์ค่ะ หมอเป็นหมอผิวหนังและก็เป็นหมอศัลยกรรมความงามนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ El Duque Beach Tenerife ที่ประเทศสเปนนะคะ ทะเลสวยๆ อากาศดีๆ ก็อยากมาเที่ยวทะเลนะคะ แต่แดดก็แรงมาก ผิวเราจะดำ ผิวเราจะเหี่ยวก่อนกลับกรุงเทพไหมคะ พระเอกในวันนี้ที่จะช่วยปกป้องผิวของเราก็คือ กันแดดค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงมหากาพย์ของกันแดดนะคะ ซึ่งมีคนถามหมอเยอะแยะมากมายมากว่าจะไปเที่ยว หรือแม้กระทั่งใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย บ้านเราเมืองเราแดดร้อนมาก จะเลือกกันแดดตัวไหนดี ตัวไหนเชื่อถือได้ ตัวไหนเชื่อถือไม่ได้ ซึ่งเนื้อหาค่อนข้างแน่นมากค่ะ ในส่วน episode แรกของกันแดดนี้เราจะปู basic พื้นฐานกันก่อนเลยว่ากันแดดคืออะไร มีประเภทอะไรบ้าง และเราจะเลือกใช้อย่างไร ถ้าเข้าใจในหลักการทุกคนจะได้ประโยชน์จริงๆนะคะ เพราะว่าลำพังการเลือกกันแดดเนี่ยไม่ใช่แค่ดูแค่ SPF สูงสุด หรือว่ามีเนื้อผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหนียวเท่านั้นนะคะ เราต้องดูด้วยว่าสารที่มาเป็นส่วนประกอบของกันแดดนั้นมีประสิทธิภาพดีปกป้องครอบคลุมกับ แสงหรือสารที่มาเป็นอันตรายกับผิวมากน้อยแค่ไหน มีสารใดที่ไม่คงตัว หรือมีสารกันแดดตัวไหนที่อาจจะมีผลข้างเคียงกับสุขภาพของเราในระยะยาว แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ ที่สำคัญเราก็จะต้องอ่าน ingredient list หรือส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ค่ะ ซึ่งหมอได้มี review วิธีการอ่าน cosmetic label หรือ ส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ซึ่งหมอได้แปะลิงก์เอาไว้แล้ว สามารถไปดูทบทวนกันได้นะคะ ที่เราต้องทากันแดดเนี่ย เรากันผิวเราจากอะไร ภัยจากแดดมีอะไรบ้าง เรามาดูสเปกตรัมกันค่ะ ในแสงแดดที่ตกลงมาบนผิวโลกเนี่ยนะคะ มีสเปกตรัมของรังสีแบ่งออกเป็น อันที่ 1 คือ ultraviolet นะคะ ซึ่งใน ultraviolet เองก็จะแบ่งเป็น ultraviolet B และ ultraviolet A นะคะ อันที่ 2 คือ visible light นะคะ หรือแสงขาวนะคะ ส่วนที่ 3 ก็คือ infrared นะคะ หรือเป็นความรู้สึกร้อนเผาๆเวลาเราโดนแดดนั่นเอง ทั้ง 3 ส่วนเนี่ยมีผลที่ทำร้ายผิวแต่ในแบบต่างๆกัน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันมีผลอะไรกับผิวเราบ้าง อย่างที่เราคุ้นเคยคือการทากันแดดก็จะบ่งบอกค่าต่างๆในการป้องกัน UV ทำไม UV ถึงสำคัญ เพราะถึงแม้ UV จะลงมากระทบบนผืนโลกเราเป็นสัดส่วนที่ไม่ถึง 10% แต่ว่าความรุนแรงของรังสีเนี่ยมีมากนะคะ โดยในส่วนของ ultraviolet เองเนี่ยแบ่งออกเป็น ultraviolet B และ ultraviolet A โดย ultraviolet B เนี่ยมีความยาวช่วงคลื่นที่ 280 ถึง 320 นาโนมิเตอร์นะคะ ซึ่ง ตัวมันเนี่ยมีความรุนแรงสูงมาก มันถูกคัดกรองโดยชั้นบรรยากาศหรือโอโซนของเรา แล้วก็โดนกันอีกส่วนหนึ่งโดย pollution นะคะ ตัวมันทำให้เกิดผิวไหม้ ผิว burn นะคะทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ แล้วก็ตัวมันจะลงไปในผิวที่เรียกว่าชั้น epidermis หรือผิวหนังชั้นกำพร้าของเรานะคะ อีกส่วนคือ ultraviolet A ultraviolet A จริงๆ แล้วเนี่ยถ้าเทียบต่อตารางพื้นที่เนี่ยมีความรุนแรงที่น้อยกว่า ultraviolet B มาก แต่เป็นส่วนประกอบหลักใน ultraviolet ที่ลงมาอย่างบนพื้นโลก และตัวมันเองก็ลงได้ลึก ลงไปลึกถึงชั้นหนังแท้และชั้นที่ต่ำกว่าหนังแท้ที่เรียกว่า hypodermis ตัวมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ DNA ในเซลล์ผิวหนังของเราในแต่ละชั้นนะคะ แล้วก็มีการกระตุ้นให้เกิดการสร้างเม็ดสีที่ผิดปกติ ตัวมันกระตุ้นให้ DNA change ในเซลล์ทำให้เกิดระยะก่อนที่จะเป็นมะเร็งผิวหนัง โดยรวมแล้วมันทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่เราเรียกว่า photo aging หรือว่าผิวแก่จากแสงแดดนั่นเอง ตัวต่อไปที่คนไม่ค่อยพูดถึงเลยนะคะก็คือ infrared นะคะ คือความรู้สึกร้อนเผาๆเวลาเราโดนแดด จริงๆ แล้วอินฟราเรดเนี่ยมีส่วนประกอบถึง 40%ของรังสีที่ลงมายังบนผืนโลกนะคะ แต่ถ้าเทียบต่อพื้นที่ area แล้วมันมีความรุนแรงค่อนข้างต่ำ แต่ด้วยความที่ตัวอินฟราเรดเองเนี่ยสามารถลงไปในผิวหนังได้ลึกมากถึงชั้นไขมันเลย ตัวมันทำให้มีการกระตุ้นให้เกิดการกระตุ้นเอนไซม์ที่ย่อยสลายคอลลาเจนในผิว เพราะฉะนั้นการโดนอินฟราเรดในระยะเวลานานๆ ก็จะทำให้เกิดผิวแก่ ผิวเหี่ยว มีริ้วรอย เช่นกันค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เพิ่งได้มารับความสนใจนะคะ ก็คือตัว High Energy Visible Light หรือ HEF Light นะคะ ซึ่งเป็นแสงที่อยู่ในสเปกตรัมของแสงสีขาวหรือ Visible Light ก็คือแสงที่เราเห็นตามบ้านปกตินะคะ มันเป็นแสงที่ได้จากการสะท้อนไม่ว่าจะเป็นจากคอมพิวเตอร์ จากการใช้มือถือ ซึ่งเป็นภัยใกล้ตัวที่ตอนนี้มีบทบาทมาก โดยตัวมันเนี่ยจะมีผลช่วยส่งเสริมการทำลายผิวของ Ultraviolet A ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามันมีกันแดดตัวไหนที่กันอะไรได้บ้าง เพราะว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยคนจะรู้จักแต่กันแดดที่กัน Ultraviolet มีอะไรบ้างที่เราสามารถกันตัวอื่น เช่น Infrared หรือ HEF Light เรามารู้จักชนิดของกันแดดกันค่ะว่ามีกี่ประเภท อันนี้อัปเดตใหม่ล่าสุดนะคะ ตอนนี้เรามีกันแดดอยู่ 3 ชนิดนะคะ อันที่ 1 physical sunscreen อันที่ 2 chemical sunscreen และอันที่ 3 คือ hybrid sunscreen นะคะ ซึ่งเป็นลูกครึ่งของทั้ง physical และ chemical sunscreen อันนี้เป็นตัวใหม่เลย นี่เรามารู้จักว่า physical sunscreen เคยได้ยินคนพูดมา physical sunscreen มันคืออะไร physical sunscreen เป็นกันแดดที่ทำหน้าที่ในการสะท้อนรังสี แทบจะทุกตัวออกไปจากผิว โดยที่ไม่ดูดซึมเข้าในร่างกาย ซึ่งมีส่วนประกอบหลักอยู่แค่ 2 ชนิดเท่านั้นเองก็คือไทเทเนียมไดออกไซด์และซิงค์ออกไซด์นะคะ ด้วยความว่ามันสะท้อนรังสีคล้ายๆกับมีร่มเล็กๆ ร่มร่มร่มคอยสะท้อนแสงออกจากผิว อ่อนโยนเหมาะกับผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วตัวมันเองก็ครอบคลุมรังสีอัลตราไวโอเลตในช่วงกว้างนะคะ ทั้ง UVA แล้วก็ UVB นะคะ ในส่วนที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่จะสามารถป้องกัน Heavy Light หรือ Infrared ได้นิดหน่อยด้วยนะคะ ข้อเสียของมันก็คือตัวเนื้อผลิตภัณฑ์จะค่อนข้างขาวนะคะ ทาแล้วค่อนข้างวอก เป็นเขาเรียกว่า white cast ก็คือเป็นปื้นๆสีขาวอยู่บนหน้าได้ มีการปรับปรุงผลิตภัณฑ์โดยทำให้มีขนาดที่เล็กลงเป็นไซส์นาโน ก็ช่วยทำให้ทาได้ง่ายขึ้นนะคะ ความขาวน้อยลง แต่ถ้าคุณเลือกในสูตรที่เป็นนาโน คุณต้องยอมรับว่าการปกป้อง HEV light หรือ infrared ก็จะลดลงไปด้วย แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างของในกลุ่ม physical sunscreen ก็คือเนื่องจากว่ามันทาและเคลือบอยู่บนผิวนะคะ ไม่ได้ซึมเข้าไปในผิว มันจึงไม่เหมาะกับกิจกรรมที่คุณจะต้องมีเหงื่อเยอะๆ หรือคุณจะต้องลงน้ำว่ายน้ำ เนื่องจากมันจะไม่ติดทนนานนะคะ ไม่สามารถกันน้ำได้ ส่วนกันแดดตัวที่ 2 คือ chemical sunscreen นะคะ chemical sunscreen เนี่ย ชื่อว่า chemical คือมันเป็นสารเคมีที่จะต้องใช้การดูดซึมเข้าไปในผิวก่อน เพื่อฟอร์มเป็น protective film หรือเป็นเหมือนคล้ายๆสารเคลือบ เพื่อดูดซับพลังงานของรังสี ultraviolet และก็เปลี่ยนไปเป็นความร้อนเป็นรังสีออกไปจากร่างกายนะ ข้อดีของ chemical sunscreen ก็คือตัวมันมีเนื้อสัมผัสที่ทาง่าย ไม่วอก ไม่ขาว แล้วก็ตัวมันกันน้ำได้ดีนะคะ ถ้าคนที่มีเหงื่อออกเยอะหรือมี activity ที่จะต้องโดนน้ำหรือมีเหงื่อตลอด ก็เหมาะกับการทาผลิตภัณฑ์ที่ประกอบไปด้วย chemical sunscreen นะคะ แต่เนื่องจากว่ามันจะต้องดูดซึมเข้าไปในผิวก่อนที่จะทำหน้าที่ปกป้องแสงแดดนะคะ เพราะฉะนั้นในบางตัวก็มีผลว่าสามารถซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ อย่างเช่นตัวออกซิเบนโซนนะคะ และมีผลเหมือนกับฮอร์โมนทำให้ไปกดฮอร์โมนในร่างกาย คือมีผลคล้ายๆเอสโตรเจนนั่นเองนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ Chemical Sunscreen เนี่ยมีออกมาเยอะมากนะคะ โดยตัวรุ่นเก่าๆเนี่ยก็จะมีข้อด้อยก็คือตัวมันจะไม่คงทนในแสงหรือคือไม่ photostable นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทาไปแล้วเนี่ยมันพลีชีพไปแล้วมันไม่มีประโยชน์แล้ว เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องทาซ้ำใหม่ เรื่อยๆ ซึ่งจะเป็นปัญหากับผู้หญิงเนื่องจากเราแต่งหน้าไปแล้วอะเราจะมาทากันแดดทับ นั่นหมายถึงที่เราแต่งหน้าอีกก็จะเละอีก เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่เลือกกันแดดที่มีส่วนประกอบที่มี chemical sunscreen ที่ไม่คงทนในแสงเนี่ย ก็จะได้ประสิทธิภาพที่ไม่ดีเพียงพอ ถ้าต้องมีการออกแดดซ้ำ
อันนี้เป็น long list นะคะของตัว chemical sunscreen ที่มีอยู่ในท้องตลาดนะคะ โดยพวกกลุ่ม new generation เนี่ยก็จะถูกผลิตขึ้นมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทำให้ตัวมันคงทนมากใน แสงแดดนะคะ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในการใช้นะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นพวก Tinosorb S นะคะ Ensulizole นะคะ แล้วก็ของ L'Oreal ก็จะมีตัว Mexoryl นะคะ
และในกลุ่มใหม่ของเราคือ hybrid sunscreen นะคะ hybrid sunscreen เนี่ยก็เป็นการปรับเอาทั้งข้อเด่นของทั้งในส่วน physical sunscreen และ chemical sunscreen เข้ามารวมกัน กลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหม่เลยนะคะ แล้วก็ตัวมันจะทำหน้าที่ในการสะท้อนแสง และในตัวของมันเองก็สามารถดูดซึมเข้าในสู่ผิว มีความคงทนกันเหงื่อกันน้ำได้ดี และก็มีความคงตัวกับแสงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย สารกันแดดที่มีส่วนประกอบของ hybrid sunscreen จึงถือว่าเป็น sunscreen of choice ของหมอในตอนนี้เลยค่ะ
ในกลุ่มกันแดดที่เป็นลูกครึ่งไฮบริดนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ตัวก็คือเป็น Tinosorb A2B และ Uvinul T150 นะคะ
ทีนี้เราจะเลือกซื้อ sunscreen เราต้องรู้อะไรบ้าง อันที่หนึ่งเลยคือมาตรวัด การปกป้องแสงแดดนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นกันแดดอย่างเงี้ยสิ่งที่เราดูเลยก็คือ SPF ซึ่งย่อมาจาก Sun Protection Factor ถามว่า SPF เป็นทุกสิ่งหรือไม่ ไม่ใช่ SPF ไม่ใช่ทุกสิ่งนะคะ SPF เป็นค่าวัดเฉพาะ UVB เท่านั้นต้องบอกก่อนเลย เราเท้าความไปตั้งแต่เริ่มต้นคลิปที่หมอเล่าให้ฟังว่า UVB เนี่ยมันทำให้เกิดผิว burn ทำให้เกิดผิวไหม้ทำให้เกิดมะเร็งผิวหนัง เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นตัวแรกที่ได้รับการรับรองว่าเป็นหน่วยมาตรวัดสากลนะคะ ก็คือ SPF แต่มันไม่ใช่ทุกสิ่งเราลองมาดูกราฟนี้กันค่ะ ถ้าดูจากกราฟนี้นะคะก็จะเห็นว่าที่ SPF 30 สามารถบล็อก UVB ได้ 96.7% ในขณะที่เมื่อ SPF เพิ่มขึ้นเป็น 50% ในการบล็อก UVB เพิ่มขึ้นเพียงแค่ 1% กว่าเท่านั้นเองเป็น 98% นะคะทำไมลำพังแค่ SPF อย่างเดียวถึงไม่พอ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย คนไทยหรือคนเอเชียที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรอย่างเราเวลาโดนแดดเรามักจะไม่ burn แต่เรามักจะดำหรือแทนนั่นเอง ซึ่ง ส่วนใหญ่ที่เราจะกลัวก็คือเรากลัวเม็ดสีค่ะ เรากลัวเราจะผิวดำขึ้น เรากลัวว่าฝ้าเราจะเข้มขึ้น เรากลัวว่ากระเราจะเข้มขึ้น เพราะฉะนั้นการดูลำพังแค่ SPF คือการดูการปกป้องแค่ UVB อย่างเดียว ไม่ตอบโจทย์ค่ะ ไม่ได้แปลว่าเราทาครีมที่มี SPF สูงๆ แล้วเราจะไม่ดำหรือว่าเราจะไม่แทนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรากลัวดำกลัวแทนนะคะ นั่นหมายถึงว่าเราต้องมาดูหน่วยมาตรวัดของ UVA ค่ะ ซึ่งมีผลกระตุ้นทำให้เกิด การเกิดการแทน การเปลี่ยนแปลงเม็ดสี การเกิด photoaging นะคะ หน่วยวัดของ UVA ก็คือ PPD ค่ะ ซึ่ง PPD นี่ย่อมาจาก Persistent Pigment Darkening ก็คือการทำให้เกิดรอยดำหลังจากที่ไปตากแดดอย่างน้อยสัก 40 นาทีว่าเป็นกี่เท่าของผิวปกติก่อนที่เราจะทาครีมกันแดดตัวนั้นนะคะ ซึ่งหน่วยวัดเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่แพร่หลาย คือไม่ค่อยมีคนวัดหลายๆแบรนด์ที่มาจากอเมริกาจะไม่มี PPD นะคะ อีกตัวหนึ่งที่เราจะเจอบ่อยนะคะก็คือตัว PA ซึ่งย่อมาจาก Protection Grade of UVA เป็นระบบมาตรฐานในการวัดการป้องกันของ UVA จากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ใช้กันแพร่หลายในเอเชียนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ PA 1บวกจนถึง PA 4บวก ลักษณะการวัดเนี่ยจะเหมือนกับ มาตรฐานการวัด PPD เพียงแต่ว่าตัว PA จะมีความหยาบหรือมีความคร่าวกว่า อย่างเช่น PA 1บวกเท่ากับ PPD 2 ถึงน้อยกว่า 4 PA 2บวกเท่ากับ PPD 4 จนถึงน้อยกว่า 8 ตัว PA 3บวกเท่ากับ PPD 8 ถึงน้อยกว่า 16 และ ตัว PA 4บวกเท่ากับ ตัว PPD ที่มากกว่า 16 ซึ่งความคร่าวก็คือถ้าเป็นสารกันแดดที่มี PPD ที่มากกว่า 16 ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าตัวไหนดีที่สุดดีกว่าเท่าไหร่อย่างไรนะคะ ทีนี้ มาดูว่ากันแดดเรามาในฟอร์มไหนบ้างนะคะ ฟอร์มทั่วๆไปที่เราเจอก็มีลักษณะเป็น ที่เป็นลักษณะที่เป็นครีมเป็นโลชั่นนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือจะมาเป็นรูปของสเปรย์เนาะแล้วก็มีเป็นแบบ stick แบบนี้ ถามว่าแบบไหนดีที่สุด หมอต้องยังคงบอกว่า รูปแบบที่มาเป็นครีมเป็นโลชั่นเนี่ยเป็นรูปแบบฟอร์มที่ดีที่สุดคือทาลงบนผิวได้ง่ายการกะปริมาณการกระจายตัวของกันแดดทั่วพื้นผิวได้ดีที่สุดนะคะส่วนในรูปแบบสเปรย์เนี่ยบางคนบอกสบายฉันสเปรย์ ฟึดทีเดียวแล้วฉันก็วิ่งผ่านคิดว่าพอเอาเข้าจริงๆนะคะ1ข้อเสียเลยคือปริมาณ เรากะไม่ได้แน่นอนว่าในต่อพื้นที่เนี่ยมันจะได้ปริมาณของกันแดดได้เพียงพอเท่าที่เราต้องการเรื่อง coverage นะคะ อันที่สองพอมันเป็นสเปรย์เราต้องมาดูส่วนประกอบ ส่วนประกอบของตัวสเปรย์ที่เป็นกันแดดจะต้องไม่มี physical sunscreen เพราะว่าพอมันเป็นละอองอะค่ะ ถ้ามันเป็น physical sunscreen มันจะเป็น zinc oxide หรือไทเทเนียมไดออกไซด์พวกนี้สูดดมเข้าไปเนี่ยจะมีปัญหากับปอดได้นะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มของ sun spray ทั้งหลายแหละเนี่ยก็จะเป็น chemical sunscreen วิธีที่จะใช้สมมติถ้าเกิดบังเอิญซื้อมาแล้วทำยังไง หมอแนะนำให้ อย่างนี้ แบบใกล้ๆกับผิวเลย อย่างนี้ แล้วก็ถู นะคะเพื่อไม่เสียของแต่โดยส่วนตัวแล้วไม่แนะนำเพราะมันฟุ้งกระจายในอากาศเราได้จริงๆเนี่ยน้อยมากนะคะ อีกอันนึงคือเป็นแบบ stick บางคนคิดว่ามันพกง่าย ไม่ต้องระวังเรื่องหก เนื่องจากพอมันเป็น stick เนี่ยมันมาในรูปแบบ stick เรื่องการติดทนเนี่ยหรือว่าการกระจายตัวเนี่ยมันไม่ได้แน่นอนนะคะ แล้วพอเป็นเนื้อ stick มันจะมาเป็นเนื้อ balm ซึ่งค่อนข้างเหนียวนะ ก็จะไม่เหมาะกับคนที่เป็นสิวง่ายแน่นอนด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ หวังว่าคลิปวันนี้ของหมอจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ พื้นฐานแน่น ๆ เกี่ยวกับ sunscreen ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ภาคต่อของกันแดดว่ามีอะไรน่าสนใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และก็อย่าลืมกดระฆังเตือนนะคะ เพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ จากหมอเต้ค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ